Krungthai-AXA ประกันชีวิตจัดกิจกรรม Krungthai-AXA Fit and Firm Fest และร่วมรณรงค์ในโอกาส World Mental Health Day ณ สำนักงานใหญ่อาคาร G Tower
Health and Well-being นะคะเป็นเรื่องที่บริษัทให้ความสำคัญ แล้วก็การที่พนักงานจะมีสุขภาพที่ดี และมีความเป็นอยู่ที่ดีนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราใส่ใจ เพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็คือจัดเพื่อสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีของพนักงานของเราค่ะ เราจัดภายใต้ธีมของสวนสนุกนะคะภายใต้ชื่อกิจกรรม Krungthai-AXA Fit and Firm Fest นะคะซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เราอยากให้พนักงานเห็นว่าสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนุกนะคะแล้วก็ไม่น่าเบื่อเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราดูแลกันง่ายๆเราได้รับความร่วมมือจากทั้งคุณหมอนะคะบุคลากรทางการแพทย์นะคะแล้วก็ในเรื่องของนักจิตวิทยาวันนี้ที่จะเข้ามาร่วมให้คำแนะนำปรึกษาพนักงานของเรานะคะในส่วนกิจกรรมต่างๆนั้นก็มีเยอะแยะมากมายค่ะมีตั้งแต่ฝังเข็มออร่าสแกนตรวจเช็คอายุหลอดเลือดหรือว่าการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะโดยใช้เครื่องมือแล้วก็เช่นเดียวกันยังจะมีคุณหมอมาให้ความรู้ในเรื่องของ Doctor Talk มีนักจิตวิทยาเลยวันนี้มานั่งคุยกันกับพนักงานคุยได้เต็มที่ให้คำแนะนำปรึกษารวมกระทั่งถึงเรายังร่วมมือกันกับมูลนิธิคอฟิลเพื่อคนตาบอดในพระราชูปถัมภ์นะคะก็มามีกิจกรรมนวดผ่อนคลายให้กับพนักงานแล้วก็รวมถึงในแง่ของกิจกรรมจากมูลนิธิเด็กด้วยนะคะที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้มาร่วมทำงานศิลปะกับพี่ๆ Krungthai-AXA ด้วยค่ะวันนี้ที่เราจัดงานเนี่ยก็คือว่าเป็นเรื่องที่เราจัดทั้งในแง่ของที่เป็น physical แล้วก็เป็นเรื่องของ mental activities เลยเนื่องจากว่าเราให้ความสำคัญทั้งร่างกายและจิตใจและเนื่องจากในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้เนี่ยเป็น World Mental Health Day นะคะซึ่งทาง แอกซ่า ของเราเนี่ยให้ความสำคัญนะคะเราก็อยากจะจัดกิจกรรมให้พนักงานเราเนี่ยได้ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะให้สอดคล้องกับ World Mental Health Day เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เราก็ทำออกมาเพื่อสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ทางบริษัทเนี่ยก็มีความประสงค์ว่าเดี๋ยวเราจะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอดไปในทุกๆปีเลยนะคะ Employee health and mental well-being is our priority.
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆได้ที่